โอ้ย อารมณ์
สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกะพี่แอมนะครับ คลิปนี้เด็กๆก็เล่นกันอยู่ในบ่อทรายนะครับกำลังถมที่ให้เต็มนะครับกำลังขนดินเข้ากันให้มันเต็มพื้นที่นะครับ ก็ยังเหลืออีกนิดหน่อยนะครับน้ำขังเลยตรงนี้ ก็
อ้าวดินไม่ร่วง
โคกนาโคกหนองนาของเรานะครับมันยังขาดอะไรอยู่พี่แอม
ไม่รู้เหมือนกัน
ขาดข้าวไหม
ข้าว
ถ้าไม่มีนาก็ไม่ใช่ข้าวเอ้าไม่มีข้าวก็ไม่ใช่นาใช่ไหม
ใช่
<laughs> โกะ ไปไถนาไปมันมีแปลงนาอยู่น้อยๆตรงนั้นไป ไปไถนาแล้วหว่านข้าวกันสักนิดไปโอเคไหม
เฮ้โอเค
ไป เดี๋ยวค่อยมาถมต่อนะเดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อ ไปไถนากันแป๊บนึงนะครับทุกคนครับ
Okay.
ครับมันมีแปลงนา เล็กๆอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวให้โก้ไถนะ โก้ไถเลยครับ ไถได้ไหมเนี่ย ฝนตกแรงนะครับน้ำก็เริ่มขังแล้วนะครับตรงนี้ มาดูหญ้าที่เราปลูกไว้นะครับเขียวขจีเลยนะพี่แอม
ใช่น้ำขังตรงนี้เลยอ่ะ
มีน้ำขังเลย
ไปสระว่ายน้ำก่อน
โก้ไถได้ไหม
บอกใครไม่ได้
มีไถหรือเขี่ยดินเนี่ยเหมือนจะเขี่ยเลยนะโก้นะ เหมือนโก้จะเขี่ยดินนะครับทุกคนครับ ไถลึกๆหน่อยโก้ลึกๆหน่อย โอ้ยกล้อเลยนะโก้นะ ไหนพ่อลองดิ
ไข่ยกล้อ
น้องปิ๊กก็จะเหมือนจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ
ครับใช่
นี่แบบนี้เลยนี่ ว้าว
นี่
พ่อมือเดียวไม่ถนัดนะโก้นะ
ใช่
โก้มาพี่แอมมาไถต่อดีไหม จะให้พี่แอมลองมั่งนะครับ โก้ตัวเล็กแรงกดไม่เยอะถอยไป
ว้าว โอ้ดินแล้ว
ให้ไถนะครับไม่ได้ให้เกลี่ยดินนะครับ เพิ่มหน้าสักหน่อยนะพี่แอมนะ นี่
นี่
เละไปแล้วครับทั้งไถทั้ง ไถทั้งดันดินนะครับ
ยกล้อเลย
เดี๋ยวไปโก้ไปเอา10 ล้อไม่ใช่สิ6 ล้อขนข้าวเปลือกมาลูก โอเคครับพี่แอมก็ไถนาเสร็จแล้วนะครับ โกปิ๊กก็เอารถเข็นข้าวเปลือกมาถึงพอดีเลย โอ้โหข้าวเปลือกเต็มหลังรถเลยนะโก้นะ ดีๆครับถอยรถไปเลยลูกถอยรถไปใกล้ๆ
เอารถไปเลย
ถอยรถไปใกล้ๆนะครับ
จะยกรถดี
ไม่ต้องเทนะเอามือโรยเอานะ ค่อยเอามือโรยกันนะครับ มาดูข้าวหว่านบนพื้นทรายกันนะครับมันจะเกิดไหมครับ
Okay.
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะ รู้
หว่านให้ทั่วๆครับโก้ค่อยๆลูกไม่ต้องรีบขนาดนั้นลูก เอาให้ทั่วๆนะ
หวานได้ลอยนะก็เนี่ย
พี่แอมครับ เอาให้ทั่วๆข้างในด้วย เอาให้ทั่วนะครับ
มันใกล้เท
Okay.
มันใกล้เทถุงยาเลยนะ
โอเคนะโก้นะ มันเยอะเกินไปแล้วนะพอแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาคอยลุ้นกันนะครับว่ามันจะเกิดไหมนะครับ
มัน
Okay.
ไม่รู้เลย
โอเค
เฮ้ย แล้ว
โคกหนองนาเลนของเราครับ เป็นอันสมบูรณ์ครับกับนาของเรานะครับมีหว่านข้าวแล้วเดี๋ยวจะ กลับมาดูว่าข้าวงอกไหมนะพี่แอมนะอ่ะโกปิ๊กปิดคลิปก่อนอ่ะคลิปนี้ต้องลาไปแล้วพี่แอม
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบ
กดติด
บ๊ายบายครับ
าย ขอบคุณด้วยนะข้าวกันเชียง